ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับมื้อนี้เสาร์วันที่19กรกฎาคม2568ก่อนอยู่ตลาดบ้านอ่างศิลาอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้ควาย เขามาหลายรถกับเขามาหลายเง่าเหยียดเลยครับรถนะครับ มาเวียดนามกับเขามานะครับ เพื่อบนการเสียเวลาพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งราคาควายลงมือนะครับราคาควายลงมือนะ อันนี้ผู้แม่ลูกนะครับแม่ลูกตัวผู้ แม่ลูกตัวผู้ ไฟสีลูก สองติดแม่นะครับแม่สูง144บวกลบนะครับ ตอนนี้ทับพ่อพันธุ์คุ้มฝูงไว้นะครับ ยังไม่ได้ตรวจท้อง อันนี้ปลายหางขาวนะครับแม่เป็น ตะกอนกับแสนกว่าบาทนะครับแต่แม่ แสนกว่าบาทหน้าเขากว้างอัตลักษณ์ตาแต้มแจ่มจำแต่ว่าเป็นหางขาวสูง144บวกนะ144บวกถ้าแม่ในห้อง 27,000 บาทนะ27,000 บาท ลูกนี่ ห้อง13นะครับลูกห้อง13เป็นลูกของ บิ๊กอุทัยนะครับลูกชายเป็น โทรสอบถามได้แม่ซา27,000 บาทเนี่ยเพิ่นกำลังมึง27,000 บาทลูก13,000นะครับสนใจก็โทร0897151744นั้นโทรมาสอบถามต่อรองราคาได้นะครับ สอบถามราคาได้นะครับ แม่สาวหน่อยนะ แม่ใหญ่ เบิ่งนี่นะครับบรรยากาศในสนาม บรรยากาศในสนามเพิ่นโอ้ลูกผสม ลูกพ่อใดกับพ่อนี่ ลูกผสม ตัวผู้ ย่างสูงเลย ฮะ
ลูกพ่อเขียวครับ
ฟันน้ำนมอยู่ที่นี่
ครับครับ
สูงเท่าไหร่ครับ140
ถามพ่อมันดิพ่อมัน พันน้ำนมโยมพ่อมัน
140กว่าครับ
พ่อคืออะไรล่ะดิ
140กว่าลูกผสม ลูกผสม
โอ้ยปอนว่าผมมีเงินมันนี่มาเล่น
รักเป็นลูกพ่อใดนะครับแต่ว่าเป็นลูกพันธุ์ผสม มูลา140กว่าดอกครับ140กว่า140เปิดราคากี่บาทครับนี่ ฮะ 25,000 บาทพอพันธุ์อนาคตพอพันธุ์ลูกผสมนะครับ อนาคตพอพันธุ์ลูกผสม 25,000 บาท 25,000 บาท อนาคตลูกผสม 25,000 มันเป็นลูกพ่อใดกับลูกเบิ้มเด้ลูกเบิ้มพันล้าน แม่เป็นจับนะครับแม่เป็นจับ ลูกเบิ้มพันล้านแม่เป็นจับนะครับเอา นะครับ 25,000 บาทแม่สาวน้อยนี่จักบาทนี่ 10,500ครับแม่สาวน้อย 10,500นะครับ 10,500ได้ครับแม่สาวน้อยตัวนี้ 10,500 10,500พันว่ามัน 15,000 บ่แม่นเพิ่น 10,500นะครับ แม่สาวน้อยเอาแม่สาวงามนี่ได้บัด แม่สาวงามลูกช้างอุดรใบหลอดเอกสารครบ ใบหลอดเอกสารเพิ่นบ่ได้เอามานำ นะครับ สูง130กว่าดอกเนาะ สูง130กว่าอยู่ สูง130กว่าอยู่ ลูกช้างอุดรเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่ 21,500 21,500ครับลูกช้างอุดรนะตัวผู้ใหญ่เนี่ย25,000คือกันนั่นบ่ ตัวน้อยนี่15,000เอา ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ 084 796 1452เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งกับนายฮ้อยเพิ่นนะครับเด้อเอาโชคๆมันมานะครับเนาะ เบิ่ง ควายหยังน้อนี่ควายเตี้ยหรือควายแค่นี่ ควายเตี้ย ควายเตี้ย แม่สาวน้อยสิครับนี่ สูงเท่าไหร่นี่ มีรายละเอียดบ่
ประมาณ80นี่นะวะสูงเนี่ย
80ฟัน
กล้วยหน่อยจะบาทคน
น้ำนมอยู่จักบาทแล้วครับนี่
5,500แม่นเป็น
ฮะ5,500พันเอาคือพ่อต่ออยู่ ควายแม่เด้บ่มันควายผู้ 5,500พันเราต่อไว้เราห้องไว้ ต่อพี่นบก็
2,500
โอ้ยพี่นบอีก2,500พันนะ แต่เหลียตัวเท่านั้นบาดนี่นั่นละของแท้
มันธรรมดาเลยเนี่ย
2,500พันนะผู้ให้5,500ผู้ให้5,500 5,500นะครับ5,500เราห้องไว้ซื้อ เราห้องไว้ต่อรองเอานะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับนี่5,500ค่าเพิ่นโทรมา
062
062
903
903
2917
2917เนาะ
โลฟาร์ม
5,500ต่อเอา แถมลอตเตอรี่ใบหนึ่งเด้อถ้าซื้อ5,500เด้อ แถมลอตเตอรี่เพิ่นใบหนึ่งเด้อถ้าเพิ่นบ่ต่อเด้อ5,500เพิ่นน่ะ เสียเพชรเอาไปไว้เอ็นพ่อเอื้อนลูกค้านั่งกินเบียร์แล้วก็เบิ่งกล้วยไปนำได้ไหมนังนี่ นี่เด้ผู้เหี่ยวกล้วยเตี้ย เอื้อนเนี่ยให้โอ้ยเอาแม่ให้5,500นึงแม่เราห่วงแม่
มันไปรอดไปยังเขา
โอ้ยเจ้าจะปล่อยมันตัวละเนาะ มาดิพี่ ทั้งข้อขลอดก็5,500เอาโทรหาเจ้าของมันด้วยครับเด้อ นะครับนี่ กล้วยถึกมา กล้วยถึกมากล้วยงามบ่ได้มาต้น
ผมนอนเนี่ย ผมจูงยัง
มื้อนี้ มาซื้อควายงาม
เตี้ยโอ้มาหาซื้อ ไอ้ให้เรายางเลาะแล้ว ได้ยดอกกล้วยงามของผู้ใดของเจ้าที่แม่งามนี่
ครับผม
แม่ลูกที่แม่เดียว
แม่ลูกแม่กระท้องแล้วดิ
แม่ลูก ใส่นี่ที่ลูกเพิ่นน่ะ
ลูกตัวใหญ่ครับ
ลูกตัวใหญ่ตัวแม่นบ่ครับ
ตัวแม่ในท้องก็2 เดือนกว่า
แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
เราหา14,000
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
144ครับ
144ลูกตัวสามติดแม่สิ ลูกตัวสามติดแม่แม่ลูก ลูกตัวสามติดแม่นี่นะครับลูกแม่ย่างดีแม่สูง144แม่สูง144 แม่สูง144นี่ อย่างใหญ่เลยครับทั้งใหญ่ทั้งหนา สูง144เพิ่นนะครับ สูง144ลูกสาวไผครับนี่เพิ่นเป็นลูกผู้ใดล่ะ ฮะ
ใบเกิดเบิ่นก็ลืม
144แม่ลูกตัวแม่ราคาจักบาทครับ
วันนี้55,000
55,000นะครับ
โต้มี35,000แม่กระท้อง
แม่ใส่ล่ะนี่ติลูกเติกติ
ลูกแม่
ใส่ล่ะลูกเพิ่นน่ะโอ้แม่430กว่า
เนี่ย
ใส่บ่ลูกเพิ่นน่ะ แม่ลูกลูกแม่โคมนี่30,000กว่าบาทครับนี่แม่ลูกลูกแม่ โคมนี่30,000กว่าบาทแล้วว่าพี่เดือลูกเพิ่น นี่แม่ลูกลูกแม่โคมนี่30,000กว่าบาท โคมนี่30,000โคมนี่30,000กว่าบาทควายลูกแรกเนาะ ควายลูกแรก30,000กว่าบาท
ครับแล้วดิ
แม่ก็ท้องแล้วแม่นั่นท้องได้อีกเดือนแล้วครับ
สอง
แม่นอน2 เดือนแม่นี่ท้องอีกเดือนครับ แม่นี่3 เดือนแม่ลูกลูกแม่เหมือดนะครับ
เดียวกัน
แม่ลูกลูกแม่ใหญ่แล้วห้อง50,000กว่าบาทแม่ลูกลูกน้อยลูกตัวแม่นี่จะบาทครับนี่
35,000
35,000นะครับห้องไว้ซื้อต่อรองเอานะครับได้มาสองคมเป็นบ่ครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
099
099
024
024
9931
9931เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับนะมีราคาอยู่เป็นห้องไว้ซื้อด้วยครับเด้อ กล้วยรอโอ้พอพันรอ ตัวผู้ตัวผู้มันบ่ครับเนี่ยเสียต่อ ลูกพ่อใดนี่ ลูกบิ๊กเบิร์ด ดอนยางดี ลูกชายบิ๊กเบิร์ด ฮะ
บวกกับแก้วฟ้าครับ
แม่แก้วฟ้า แม่สายแก้วฟ้าลูกชายบิ๊กเบิร์ดอายุได้ครับนี่ อายุ15 เดือน อายุ15 เดือนลูกชายบิ๊กเบิร์ดแม่สายแก้วฟ้า สูงก็ประมาณ140ไป ยังไม่ถึง140อายุเท่าใดนอน15 เดือน15 เดือนพะนะลูกชายบิ๊กเบิร์ดเปิดราคาไว้เท่าใดครับนี่29,000 บาท29,000 บาทเปิดราคาไว้ซื้อ29,000 บาทลูกชายบิ๊กเบิร์ดนะครับใส่ตัวใดมาอีกวะนี่ โอเคครับพอพันตัวนี้ ตัวนี้ก็อนาคตพอพันเฮือนพุ่นโอ้ย หนังหนาซาใหญ่หัวท้องนะครับลูกพ่อใดครับนี่ ลูกเจ้าซูโม่นะครับ ลูกเจ้าซูโม่สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่142อายุได้ครับ18 เดือน อายุ18 เดือนลูกชายซูโม่ อายุ18 เดือนลูกชายซูโม่นะครับ ลูกชายซูโม่อายุ18 เดือน เพิ่นเปิดไปเท่าใดบุครับสูง142พะนะ สูง142ลูกชายซูโม่พะนะโอ้ลำโตดี ของหางช่วงท้ายดีครับ สูง142พะนะครับ ฟันน้ำนมถึงคือฟันแท้คู่หนึ่ง ฟันเพิ่งจะหลุดนะครับ ลูกชายซูโม่เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
45ครับ
45,000 บาทตัวนี้เปิดราคาไป 45,000 บาทได้มาสองตัวบ่เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
062
062
120
120
8917
8917เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเบิ่งตัวนี้ 40,000 กว่าบาท ลูกชายซูโม่ 45,000 อันนี้เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้29
อันนี้ 29,000 บาทเอาต่อรองได้นะครับเอาสนใจโทรสอบถามให้ต่อเนาะครับโชคๆมันๆครับครับ แม่ลูกลูกผู้ขึ้นลูกแม่พี่ ได้มาเนาะพูดละเป้ยป่าเดี๋ยวเคี้ยวต่อไปจับงามๆไปรถเจ้าแม่ลูกลูกผู้จักบาทพี่นี่39แม่138 39อยู่เด้เนาะ แม่130กว่า38 39ลูกตัวผู้บ่ครับพี่ ลูกตัวผู้ลูกเพชรสยาม ลูกตัวผู้ลูกเพชรสยามครับ ลูกตัวผู้ลูกเพชรสยามแม่ลูกจักบาทพี่ แม่ลูก 39,000 บาทนะครับ 39,000 บาท นะครับ แม่ก็ท้องอีกแล้ว แม่ท้องไว้อีกแล้วนะครับผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งฝากเบอร์โทรนะพี่
094
094
526
526
8862ครับ
8862เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งได้ครับเด้อ เอามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับอันของพ่อ เบาเล่าแม่ลูกลูกผู้หรือลูกแม่พ่อ ลูกผู้ย่างดีตัวนี้เอ้ยลูกพ่อใดล่ะครับนี่ ลูกเพิ่นมีโตคุ้มฝูงนะครับควายสีลูกตัวที่สามติดแม่คือสอง
ประมาณ3
ลูกตัวที่สามติดแม่แม่มันสูงเท่าไหร่พ่อ
อยู่139เนี่ยนี่ละ
แม่439 38 39นี่ละเนาะ39บวกลบ ควายสีลูกสอง ติดแม่ให้ลูกสามนี่ละครับแม่เพิ่นท้องอีกไปครับ
ยัง
แม่ยังบ่ท้องแม่ยังบ่ทันได้ท้องดอกพ่อเราว่าแม่ลูกเปิดไปจักบาทพ่อ
เปิดไว้57ครับ
แม่ลูกเปิดไป57,000 บาทป๊าบท้องไข่ยางลางนี่แม่เพิ่น57,000 บาทนะเล็บแข้งเล็บขาบ่มีปัญหา57,000 บาทเอาฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ
065
065
095
095
5650
5650เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองพอเราลองเบิ่ง50,000 กว่าบาทขนาดเราห้องไว้สิต่อรองเอาได้ครับเด้อเอาโชคๆกันมาเนาะพอเนาะ ครับผมครับ50,000 กว่าบาทแม่ลูก เฮ้ยยังไม่พี่ที่แม่ลูก แม่ลูกลูกแม่ยังดีครับ ค่อยสิลูกแรกสิคือลูกสองคือลูกแรก แม่สิ137 38เลยเนาะ ลูกสองในท้อง นะ
ท้อง5 เดือนเครื่องเพชรดำ
ลูกตัวที่สองในท้องทับเพชรดำไว้
เพชรดำลูกลุงเพชร
เพชรดำลูกลุงเพชรนะครับ แม่ลูกเปิดจักบาทครับนี่
แม่ลูกเปิด36
แม่ลูกเปิด36,000 บาทนะครับ แม่ท้องอีกแล้ว36,000 บาทครับ
มาสองตัวบนระบบตู
พี่ ขายหมดแล้ว ขายหมดแล้ว แม่ลูกจักบาทก็ครับนี่ แม่ลูก36,000 บาทต่อรองเอา36,000 บาทแม่ท้องอีกแล้วท้องเพชรดำไปแล้ว ท้องเพชรดำไปแล้วนะครับ5 เดือนเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
093
093
524
524
5119
5119ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับเด้อ โชคมันมันครับ
ดีที่สุดในโลก
ดีที่สุดปะนะ
มันงามแบบจังเสีย
เว้ยเลี้ยงตอนราคากันเด้อ ต่อรองราคากัน เพื่อสิซื้อสิขายกัน สิซื้อสิขายกัน ฉีดสีตีเบอร์แล้วนะครับ ควาย ฉีดสีตีเบอร์กันแล้ว แม่สาวน้อยนี่จักบาทเนาะครับนี่ ฮะ20,000 กว่าพันน่ะของห้อยมง ได้ยังมากครับ
ได้แม่ลูกมาไหมพ่อไปช่วย
เด้ แม่ลูกจอยมาก ไอ้นี่เด้อน้องผู้ใดอันต่ำของโตจริง แม่ลูกไผน้อนี่ครับ แม่ลูกงามๆของผู้ใดน้อนี่ลูกแม่ยังดี ได้ยังมาครับนี่ มาซื้อเอา
มาหาซื้อครับ
โอ้ยหาซื้อเอาสำบาย
มันห้องเลยมัน50,000กว่าดิ
โอ้แม่นี่สดดีเด้นี่
ถามผม
ฮะ
ว่า ไว้ผู้ใด
ฟางเจ้าติ อ้วนดีสดดีแม่ ใส่เจ้าใดมา แม่ลูกจอยมาขายไป แม่ลูกจอย แม่ลูกจอยลูกแม่สิครับ แม่ลูกลูกแม่ครับแม่สูง130กว่านี่ ห้อง30แม่สูง130กว่าห้อง24,000 บาท20,000 กว่าบาทนั่นนะเราอะ ไว้สิลูกสองลูกสามติดแม่นี่20,000เท่าไหร่ก่อนนี่
24,000ห้องไว้
24,000ห้องไว้เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับมันโทรมา
087
087
437
437
3651
3651เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเบิ่งนะครับ20,000 กว่าบาทเนาะครับเนาะ เอามาเบิ่ง ควายแม่ลูกนะครับ ควายแม่ลูกลูกผู้หรือลูกแม่ลูก ฮะโอ้ลูกแม่ย่างดีมต้นนี่ โอ้แม่มันสูงเท่าไหร่นี่ ฮะ แม่สี่บ่138 39ได้นี่ควายลูกแรกเนาะ แม่ลูกลูกแม่แม่สูง138 39นี่ นะครับ แม่ลูกเปิดจักบาท ฮะ ท่านใดมีราคาใส่ล่ะอีพ่อไปใส่ ไปหารออย่างเนาะ ตัวต้อมนี่นะ
นั่นนะ
แม่ลูกลูกแม่ แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ แม่ลูกลูกตัวแม่ย่างดี แม่ลูกลูกตัวแม่เพิ่นเปิดไว้จักบาทบ่นี่ แม่ลูกลูกตัวแม่ ต้อมแม่ลูกลูกแม่จักบาทนั่นน่ะ
ได้ก็พ่อ
แม่ลูกลูกแม่จักบาท
เปิดเท่าไหร่พ่อ
บ่เปิดไว้จักบาท
เปิดไป30,000
30,000 30,000แม่ลูกลูกแม่เอาฝากเบอร์โทรนั่นน่ะ
064 187 5887ครับ
06 เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามเบิ่งเด้อครับแม่ลูกลูกแม่คมนี่เด้อครับเด้อ เท่าไหร่ก็30,000กว่าบาท ฮะ 33,000นะแม่ลูกลูกแม่นะครับ 33,000เอาโทรสอบถามตามเบอร์โทรเด้อครับเด้อ เบอร์โทรเพิ่นให้มาอยู่โทรสอบถามเบิ่งราคาเอา เจ้ ขายเหมือนเราตีซุมื้อแม่มน่ะ แม่ลูกของไผน้อนี่นะ แม่ลูกงามๆนะ ควายหลายครับมันมีหลากหลายทุกรูปแบบนะครับ สุกไส้นะครับเวียดนามก็มี เวียดอ้วนก็มาเวียดนายก็มาโอ้ย เอาเดี๋ยวเงินบ่ให้เอามาพี่ก็ได้เด้อเพิ่นบ่เอา เพิ่นซื้อขายกันแล้วนะครับ ซื้อขายกันแล้ว
ตัวนั้นก็ยังขายบ่ได้อยู่
จึงโทรสอบถามเบิ่งนะครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้ ควายหลาย เข้ามาหลายอยู่ควายมันนะครับ นายหอยเวียดนามก็เข้ามา เวียดนามก็เข้ามาหลายเลยครับนัดนี้นะครับ ฉีดสีทีเบอร์แล้วครับเนี่ย เท่าไหร่แล้วนี่ ฮะ เท่าไหร่
60,000ครับ
โอ้
กำไร 500เอาว่ากำไร500เขาให้กำไร500เอาหรือเปล่า
ซื้อละ 20,000 นะครับ
500เอาหรือเปล่า
เอา <laughs> มึงดูกำไร500บ่เลยห้อยเวียดเรา
สื่อใจว่าต้องคุยเนาะ
จักบาทแล้วนี่
ละเอียดเนาะ
21,000 บาท โทษ กำไร500เอาไหมน่ะบ่เอาเลยเวียดน่ะ กำไร500บ่เอาเลยเวียดนาม มาเบิ่งกล้วยร้อยหน่อยทางนี้ แม่ดอนลูกดอนของไผน้องของเจ้าสิ ซื้อแม่ลูกมันน่ะ นะ ไผ จักแล้ว ครับคือบรรยากาศตลาดบ้านอ่างศิลาอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับเช้าวันที่19มื้อนี้นะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ พาพ่อแม่มาพี่น้องมาสำรวจราคาเราก็โทรหาเจ้าของเพิ่นลองเบิ่ง สำรวจรายละเอียดดีๆก่อนที่ซื้อขายสิมัดจำนะครับเด้อ เอาสำหรับมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณจากช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ